เสียงไซเรนดังกึกก้องไปทั่วน่านน้ำอ่าวเปอร์เซีย นี่ไม่ใช่การซ้อมรบ และไม่ใช่ฉากในภาพยนตร์ฮอลลีวูด แต่มันคือนาทีที่โลกทั้งใบกำลังกลั้นหายใจ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา ที่มีงบประมาณกองทัพมหาศาลที่สุดในประวัติศาสตร์ ถึงยังไม่กล้าเหนี่ยวไกใส่อิหร่านอย่างเต็มตัวเสียที ทั้งที่อิหร่านถูกตราหน้าว่าเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งในตะวันออกกลางมานานหลายทศวรรษ ภาพเครื่องบินบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford ที่ลอยลำอยู่นั้นอาจดูน่าเกรงขามสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับเตหะราน พวกเขากลับมองว่ามันเป็นเพียงเป้านิ่งขนาดมหึมา ความจริงที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ ข้อมูลลับที่รั่วไหลออกมาบ่งชี้ว่า อิหร่านอาจไม่ได้สู้เพียงลำพัง และอาวุธที่พวกเขากำลังซุ่มเงียบไว้นั้น ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดา แต่มันคือเทคโนโลยีบางอย่างที่ส่งตรงมาจากเปียงยาง เกาหลีเหนือ ใช่ครับ วันนี้เราจะมากระชากหน้ากาก ความขัดแย้งที่ซับซ้อนที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะไม่ได้มาคุยกันแค่เรื่องการเมือง แต่เราจะเจาะลึกถึงเดิมพันที่สหรัฐที่อาจต้องจ่ายด้วยความพินาศของเศรษฐกิจโลก ถ้าพวกเขาตัดสินใจพลาดแม้แต่ก้าวเดียว ก่อนที่เราจะไปดูว่าอาวุธลับที่ว่านั่นคืออะไร และทำไมเพนตากอนถึงต้องเหงื่อตกทุกครั้งที่เอ่ยชื่อ กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพราะข้อมูลที่คุณจะได้ยินต่อไปนี้ อาจถูกลบออกไปจากหน้าสื่อกระแสหลักได้ทุกเมื่อ เพราะสิ่งที่อยู่ใต้พื้นดินลึกของอิหร่าน อาจเปลี่ยนแปลงแผนที่โลกไปตลอดกาล ย้อนกลับไปในปี สองพันสามม โลกได้เห็นกองทัพสหรัฐ บุกยึดกรุงแบกแดดของอิรักได้ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ หรือการล่มสลายของระบอบกัดดาฟี ในลิเบียที่ดูเหมือนจะง่ายดาย แต่ถ้าคุณคิดว่าสคริปต์เดิมๆนี้จะใช้ได้กับอิหร่าน คุณกำลังคิดผิดอย่างมหันต์ครับ ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนั้น เหตุผลแรกคือ ภูมิศาสตร์มรณะ ครับ อิหร่านไม่ใช่ที่ราบโล่งเหมือนอิรัก แต่อิหร่านคือ ป้อมปราการธรรมชาติ ขนาดมหึมา พื้นที่ส่วนใหญ่ถูกล้อมรอบด้วยเทือกเขาซากรอส ที่สลับซับซ้อนและสูงชัน นี่คือฝันร้ายของกองทัพบกทุกประเทศในโลก การจะส่งรถถังหรือทหารราบเข้าไปบุกยึดพื้นที่นั้น แทบจะเป็นภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆ แต่ความน่ากลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ก้อนหินหรือภูเขา แต่มันอยู่ที่บทเรียนเลือดจากสงครามอิหร่าน อิรัก ในทศวรรษที่ แปดสิบ สงครามที่กินเวลายาวนานถึง แปด ปีนั้น ได้หล่อหลอมให้อิหร่านกลายเป็นรัฐที่พร้อมรบตลอดเวลา พวกเขาเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเอง พัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ท่ามกลางการถูกโดดเดี่ยว และที่สำคัญที่สุด พวกเขาเชี่ยวชาญการทำสงครามที่ไม่สมมาตร หรือการสู้แบบหมาป่ารุมกัดราชสีห์ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพสมัยใหม่ของสหรัฐรับมือได้ยากที่สุด นักวิเคราะห์จากเพนตากอนรู้ดีว่า การบุกอิหร่านจะไม่ใช่การเดินเล่นในสวนสาธารณะ แต่มันจะเป็นการจมดิ่งลงสู่ สงครามเวียดนามภาคตะวันออกกลาง ที่อาจลากยาวนับสิบปี และเผาผลาญงบประมาณของสหรัฐจนหมดตัว แต่คำถามคือ ถ้าอเมริกาบุกทางบกไม่ได้ แล้วทำไมพวกเขาถึงไม่ใช้การโจมตีทางอากาศเหมือนที่เคยทำมาล่ะ คำตอบซ่อนอยู่ในสิ่งที่สายลับ ซี ไอ เอ พยายามสืบหามาตลอดหลายปี นั่นคือเครือข่ายเมืองใต้ดินที่อยู่ลึกลงไปหลายร้อยเมตร ซึ่งว่ากันว่าแม้แต่ระเบิดที่รุนแรงที่สุดของสหรัฐ ก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น มีร่องรอยบางอย่างบ่งบอกว่า ในอุโมงค์ลึกเหล่านั้น มีเทคโนโลยีต้องห้ามที่ไม่ได้มาจากอิหร่านเอง แต่มาจากพันธมิตรลึกลับในตะวันออกไกลคำถามที่ทั้งโลกอยากรู้ และหน่วยสืบราชการลับอย่างมอซาดของอิสราเอล พยายามหาคำตอบมาตลอดคือ จริงๆ แล้ว อิหร่านมีระเบิดนิวเคลียร์แล้วหรือยัง ในหน้าสื่อกระแสหลัก เรามักจะได้ยินคำว่า การเสริมสมรรถนะยูเรเนียม หรือข้อตกลงนิวเคลียร์ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ในโลกมืดของการค้าอาวุธ มีทฤษฎีหนึ่งที่ทำให้เพนตากอนนอนไม่หลับ นั่นคือทางลัดจากเกาหลีเหนือ คุณไพศาล พืชมงคล นักวิเคราะห์อาวุโส เคยให้ทัศนะที่น่าตกใจว่า อิหร่านอาจไม่จำเป็นต้องรอผลิตหัวรบนิวเคลียร์เองจนสำเร็จ เพราะความสัมพันธ์ระหว่าง เตหะราน และเปียงยาง นั้นลึกซึ้งกว่าที่ใครจะคาดคิด ลองคิดดูนะครับ เกาหลีเหนือเชี่ยวชาญ เรื่องนิวเคลียร์และขีปนาวุธข้ามทวีป ส่วนอิหร่านมีทรัพยากรและพลังงานมหาศาล การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีใต้ดินนี้ดำเนินมานานหลายทศวรรษ ตั้งแต่ขีปนาวุธตระกูลมูซูดาน ไปจนถึงระบบควบคุมการยิง นี่คือเส้นแดงที่สหรัฐขีดไว้ว่าห้ามข้าม แต่ถ้าวันหนึ่ง ข้อมูลสายลับยืนยันว่า หัวรบนิวเคลียร์ชุดแรกได้ถูกติดตั้งบนขีปนาวุธ ชาฮับลบสามของอิหร่านเรียบร้อยแล้วล่ะ นั่นหมายความว่ากองเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกา หรือแม้แต่พันธมิตรอย่างอิสราเอล จะตกอยู่ในระยะสังหารทันที อเมริกาจึงติดอยู่ในกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้น จะบุกก็เสี่ยงจะเจอนิวเคลียร์ จะถอยก็เสียศักดิศรีมหาอำนาจ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม การเจรจาถึงถูกลากยาวมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งที่ความตึงเครียดพุ่งทะลุปรอท แต่เดี๋ยวก่อนครับ พลังอำนาจของอิหร่าน ไม่ได้มีแค่ระเบิดลูกใหญ่เท่านั้น แต่พวกเขายังมีกองทัพซ้อนกองทัพ ที่ขึ้นตรงต่อผู้นำสูงสุดเพียงผู้เดียว กองกำลังที่โลกขนานนามว่า นักรบเงา คุณอยากรู้ไหมครับว่าทำไมกองทัพบกสหรัฐถาถึงกลัวกองกำลังนี้มากกว่าทหารปกติ และพวกเขาควบคุมตะวันออกกลางผ่านรีโมทคอนโทรลได้อย่างไร ถ้าคุณคิดว่ากองทัพอิหร่าน คือทหารเกณฑ์ที่สวมชุดยูนิฟอร์มเก่าๆ เดินแถวในขบวนพาเหรด ผมบอกเลยว่าคุณกำลังดูถูกพวกเขาเกินไปครับ เพราะขุมพลังที่แท้จริงที่ค้ำจุนระบอบการปกครองของเตหะรานมาตลอด สี่ ทศวรรษ คือกลุ่มคนที่โลกขนานนามว่า I R G C Islamic Revolutionary Guard Corps หรือกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลาม ทำไมกลุ่มนี้ถึงน่ากลัว เพราะ E R G C ไม่ใช่แค่กองทัพ แต่มันคืออาณาจักรที่ซ่อนอยู่ในรัฐอิหร่าน อีกทีหนึ่งครับ พวกเขาไม่ได้ขึ้นตรงต่อรัฐบาล หรือกระทรวงกลาโหม แต่ขึ้นตรงต่อผู้นำสูงสุดเพียงผู้เดียว ลองนึกภาพกองทัพที่มีธนาคารเป็นของตัวเอง มีบริษัทก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ มีพอร์ตท่าเรือ และควบคุมอุตสาหกรรมโทรคมนาคมทั้งหมด นักวิเคราะห์ตะวันตกประเมินว่า E R G C ควบคุมเศรษฐกิจอิหร่านเกือบหนึ่งในสามของประเทศ เงินมหาศาลเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหน แต่มันถูกเปลี่ยนเป็นงบประมาณลับ เพื่อสร้างเครือข่ายอิทธิพลที่อเมริกาเรียกว่า อักษะแห่งแรงต้าน หัวใจสำคัญของ E R G C คือหน่วย คุตส์ซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษที่เชี่ยวชาญการทำสงครามนอกรูปแบบ พวกเขาไม่ได้สู้กับอเมริกาตรงๆ บนสมรภูมิที่เปิดเผย แต่พวกเขาใช้ Remote Control ผ่านกลุ่มพันธมิตรอย่างเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอน กลุ่มฮูตีในเยเมน และกองกำลังติดอาวุธในอิรัก นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเพนตากอนถึงต้องคิดหนัก เพราะถ้าคุณยิงขีปนาวุธใส่เตหะรานเพียงลูกเดียว ไฟจะลุกโชนขึ้นพร้อมกันทั่วตะวันออกกลางทันที กองทัพสหรัฐในฐานะต่างๆ จะถูกรุมกินโต๊ะจากทุกทิศทาง โดยที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนยิง แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับ เพราะ I R G C ได้เตรียมแผนการที่เรียกว่ายุทธศาสตร์พันเข็ม เอาไว้รับมือกับกองเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกา โดยเฉพาะมันคืออาวุธราคาถูกที่สามารถทำลายอาวุธราคาพันล้านของอเมริกา ให้จมลงสู่ก้นทะเลได้ภายในไม่กี่นาที คุณอยากรู้ไหมครับว่าแมลงวันมรณะที่อิหร่านซุ่มผลิตไว้นับหมื่นลำนั้น คืออะไร ลองจินตนาการดูนะครับ สหรัฐาส่งเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ลำละแสนล้านบาท เข้าสู่อ่าวเปอร์เซีย พร้อมด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในโลกอย่าง Aegis แต่สิ่งที่อิหร่านเตรียมไว้ต้อนรับ ไม่ใช่เครื่องบินรบล้ำสมัยราคาแพง แต่มันคือฝูงแมลงวันเหล็ก ที่มีราคาต่อลำถูกกว่ารถยนต์อีโคคาร์หนึ่งคันเสียอีก นี่คือสิ่งที่นักยุทธศาสตร์ทหารเรียกว่า สงครามโดรน ครับ อิหร่านได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า พวกเขาคือเจ้าพ่อแห่งโดรนพลีชีพ โดยเฉพาะตระกูลชาเฮดที่โด่งดังไปทั่วสมรภูมิยูเครน ทำไมมันถึงขยาขวัญอเมริกา คำตอบคือ ปริมาณครับ ยุทธวิธีของอิหร่านไม่ได้เน้นการยิงโดรนไปทีละลำ แต่มันคือการโจมตีแบบ swarm หรือการรุมล้อมด้วยโดรนนับร้อยนับพันลำพร้อมกัน ระบบป้องกันของสหรัฐอาจจะยิงสกัดได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามีโดรนเพียงแค่ สองถึงสาม ลำ หลุดรอดไปกระแทกเข้ากับดาดฟ้าเรือ หรือหอบังคับการ นั่นคือความพินาศมหาศาลครับ ที่สำคัญคือความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจครับ ขีปนาวุธสกัดกั้นของสหรัฐหนึ่งลูกมีราคาหลักล้านดอลลาร์ เพื่อใช้ยิงโดรนราคาไม่กี่หมื่นดอลลาร์ ถ้าอิหร่านส่งโดรนมาเรื่อยๆ อเมริกาจะถังแตกก่อนที่สงครามจะจบเสียด้วยซ้ำ และอย่าลืมว่าอิหร่านยังมีขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำที่ยิงจากชายฝั่ง ซึ่งซ่อนตัวอยู่ตามถ้ำและหุบเขาตามแนวชายฝั่งที่ยาวกว่า สอง ศูนย์ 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 กิโลเมตรทำให้อ่าวเปอร์เซียกลายเป็นโซนสังหารที่กองเรือสหรัฐแทบไม่มีที่ให้หายใจ แต่ความตึงเครียดนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในทะเลครับ เพราะมีอีกหนึ่งประเทศที่กำลังนั่งไม่ติดเก้าอี้ และเป็นตัวแปรสำคัญที่จะบีบให้อเมริกาต้องตัดสินใจทำสงคราม นั่นคืออิสราเอล คุณรู้ไหมครับว่าทำไมอิสราเอลถึงมองว่านาฬิกาทลายของพวกเขากำลังจะหมดลง และแผนลับที่เตหะรานวางไว้เพื่อลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลกนั้น มีหน้าตาเป็นอย่างไรสำหรับรัฐบาลในเทลอาวีฟ อิหร่านไม่ใช่แค่คู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์ แต่มันคือภัยคุกคามที่มีอยู่จริง ครับ ผู้นำอิสราเอลย้ำเตือนโลกเสมอว่า พวกเขาจะไม่ยอมให้เตหะรานครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เป็นอันขาด แม้จะต้องลงมือใช้เดี่ยวโจมตีอิหร่านก่อนก็ตาม แต่ความน่ากลัวที่อิสราเอลกำลังเผชิญในวันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องนิวเคลียร์ที่อยู่ไกลออกไปนับพันกิโลเมตร แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า วงล้อมแห่งไฟ ที่อิหร่านวางหมากไว้อย่างแยบยลรอบพรมแดนอิสราเอล ลองดูบนแผนที่ไปพร้อมกันนะครับ ทางเหนือมีเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอน พร้อมขีปนาวุธนับแสนลูกที่เล็ง เป้ามาที่ทุกตารางนิ้วของอิสราเอล ทางใต้ มีกลุ่มติดอาวุธในฉนวนกาซาที่คอยรบกวนตลอดเวลา ทางตะวันออกมีกองกำลังตัวแทนในซีเรียและอิรัก ที่พร้อมเคลื่อนไหวตามคำสั่งจากเตหะราน และทางไกลออกไปในทะเลแดง มีกลุ่มฮูตี ในเยเมนที่พร้อมจะปิดเส้นทางเดินเรือที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ อิสราเอลรู้ดีว่า ถ้าพวกเขาตัดสินใจโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ในอิหร่าน วงล้อมแห่งไฟ นี้จะถูกจุดขึ้นทันที และมันจะเป็นสงครามหลายแนวรบที่หนักหน่วงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ นี่คือจุดที่สหรัฐลำบากใจที่สุดครับ ในด้านหนึ่ง อเมริกาต้องปกป้องพันธมิตรที่ซื่อสัตย์ที่สุดอย่างอิสราเอล แต่อีกด้านหนึ่ง เพนตากอนรู้ดีว่าการถูกลากเข้าสู่สงครามเพื่ออิสราเอล อาจหมายถึงการสูญเสียอิทธิพลในโลกอาหรับทั้งหมด และอาจนำไปสู่ความพินาศทางเศรษฐกิจที่ประเมินค่าไม่ได้ และอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของอิหร่าน ในการสยบอเมริกา ไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์ และไม่ใช่โดรนพลีชีแต่มันคือภูมิศาสตร์ของเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงโลกใบนี้อยู่ คุณรู้จักช่องแคบฮอร์มุสไหมครับ ทำไมจุดยุทธศาสตร์ที่กว้างเพียงไม่กี่กิโลเมตรนี้ ถึงสามารถทำให้อเมริกาล้มละลายได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ และแผนปิดตายโลกของอิหร่านนั้น โหดเหี้ยมขนาดไหน ถ้าผมบอกคุณว่า มีจุดหนึ่งบนโลกที่กว้างเพียง สามสิบสาม กิโลเมตร แต่ถ้ามันถูกปิดลงแม้เพียงวันเดียว ตลาดหุ้นทั่วโลกจะดิ่งเหว และราคาน้ำมันจะพุ่งสูง จนคุณไม่กล้าขับรถออกจากบ้าน คุณจะเชื่อไหมครับ จุดนั้นคือช่องแคบฮอร์มุส เส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเศรษฐกิจโลก ข้อมูลทางสถิติระบุว่า เกือบหนึ่งในสามของน้ำมันที่ขนส่งทางเรือทั่วโลกต้องแล่นผ่านช่องแคบแคบๆแห่งนี้ ซึ่งอิหร่านคือเจ้าของบ้านที่ถือกุญแจประตูบานนี้ไว้ครับ เพนตากอนรู้ดีว่านี่คือฝันร้ายที่สุด เพราะการจะสยบอิหร่านไม่ได้หมายถึงแค่การทำลายกองทัพ แต่หมายถึงการเสี่ยงที่จะทำให้โลกทั้งใบหยุดหมุน อิหร่านไม่ได้ขู่เล่นๆครับ พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับแผนการที่เรียกว่า ยุทธการปิดยัน ยุทธวิธีนี้เรียบง่ายแต่โหดเหี้ยม ทุ่นระเบิดราคาถูก อิหร่านมีทุ่นระเบิดใต้น้ำนับหมื่นลูกที่สามารถโปรยลงในช่องแคบได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง การกวาดล้างระเบิดเหล่านี้อาจต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือน ซึ่งโลกไม่มีเวลารอนานขนาดนั้น ฝูงเรือเร็วพลีชีพ เรือเร็วขนาดเล็กนับร้อยลำที่ติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือ จะพุ่งเข้าใส่เรือบรรทุกน้ำมันขนาดมหึมา สร้างความโกลาหล จนบริษัทประกันภัยต้องประกาศให้เป็น เขตต้องห้าม ลองนึกภาพราคาน้ำมันพุ่งทะลุ สองร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรล อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐจะพุ่งสูง ทำลายสถิติ ชนชั้นกลางจะล่มสลาย และความวุ่นวายทางสังคมจะตามมา นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมอเมริกาถึง กลืนไม่เข้า คายไม่ออก ต่อให้มีอาวุธล้ำสมัยแค่ไหน แต่อเมริกาไม่สามารถเสี่ยงให้เศรษฐกิจของตัวเองล้มละลาย เพราะสงครามในตะวันออกกลางได้ แต่อิหร่านไม่ได้เล่นเกมนี้เพียงลำพังครับ ในขณะที่สหรัฐพยายามโดดเดี่ยวอิหร่าน กลับมีสองยักษ์ใหญ่จากอีกฝากของโลก เดินเข้ามาจับมือกับเตหะรานอย่างเปิดเผย คุณรู้ไหมครับว่าทำไมรัสเซียถึงส่งเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศระดับสูง ให้เจ้าหน้าที่อิหร่าน และทำไมจีนถึงกล้าเซ็นสัญญาความมั่นคงยาว ยี่สิบห้า ปีกับประเทศที่อเมริกา แบนพันธมิตร รัสเซีย จีน อิหร่านกำลังวางแผนอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่า แค่เรื่องของอิหร่าน โลกที่เราเคยรู้จักในฐานะโลกขั้วเดียว ที่อเมริกาสามารถสั่งซ้ายหันขวาหันได้ตามใจชอบกำลังล่มสลายลงต่อหน้าต่อตาเราครับ และแรงผลักดันที่สำคัญที่สุด คือพันธมิตรที่เพนตากอนขนานนามว่า สามเหลี่ยมแห่งมารหรือที่นักวิเคราะห์บางคนเรียกว่า สามเหลี่ยมมรณะ ซึ่งประกอบด้วยรัสเซีย จีน และอิหร่านทำไมการจับมือกันของสามประเทศนี้ถึงทำให้วอชิงตันต้องสั่นสะท้าน ลองนึกภาพตามนะครับ จีนคือกระเป๋าเงิน และตลาด ในขณะที่อเมริกาพยายามตัดขาดอิหร่านจากระบบการเงินโลก จีนกลับเดินเข้ามาเซ็นสัญญาความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ ยี่สิบห้า ปี พร้อมเม็ดเงินลงทุนมหาศาลกว่า สี่แสนล้านดอลลาร์ จีนไม่เพียงแต่รับซื้อน้ำมันจากอิหร่านอย่างต่อเนื่อง แต่ยังส่งเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐาน และระบบเฝ้าระวังขั้นสูงให้เตหะรานด้วย รัสเซียคือคลังแสงและโล่ป้องกัน เมื่อไม่นานมานี้เราเริ่มเห็นอาวุธระดับท็อปของรัสเซียโผล่ในอิหร่านมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สี่ร้อย หรือเครื่องบินรบสุโคยซู สามสิบห้า นี่คือการบอกโลกว่า ถ้าคุณจะยิงอิหร่าน คุณต้องผ่านอาวุธที่ทันสมัยที่สุดของมอสโกไปก่อน อิหร่านคือฐานที่มั่นและตัวป่วน อิหร่านทำหน้าที่เป็นตัวแทนที่คอยตัดกำลัง และเบี่ยงเบนความสนใจของสหรัฐในตะวันออกกลางทำให้ทรัพยากรของอเมริกาต้องถูกดึงออกไปจากสมรภูมิยูเครน และช่องแคบไต้หวัน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธครับ แต่มันคือการล้มล้างดอลลาร์ ทั้ง สาม ประเทศกำลังร่วมกันสร้างระบบการเงินใหม่ที่ไม่พึ่งพา สวิฟต์ และไม่ใช้เงินดอลลาร์ในการค้าขายน้ำมัน ถ้าแผนนี้สำเร็จ อำนาจที่แท้จริงของอเมริกาที่จะใช้การคว่ำบาตรเป็นอาวุธจะกลายเป็นเพียงเศษกระดาษทันที อเมริกาจึงไม่ได้กำลังทำสงครามกับแค่ประเทศที่ถูกคว่ำบาตรประเทศหนึ่ง แต่กำลังเผชิญหน้ากับกลุ่มก้อนอำนาจที่มีทั้งอาวุธนิวเคลียร์ พลังงาน และเงินทุนมหาศาล อย่างไรก็ตาม อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐในการเปิดฉากสงครามกับอิหร่าน อาจไม่ได้มาจากรัสเซียหรือจีนเสียทีเดียว แต่มันอาจจะมาจากภายในบ้านของตัวเอง คุณรู้ไหมครับว่า ตอนนี้ในทำเนียบขาวและเพนตากอนกำลังเกิดความแตกแยกอย่างรุนแรง และเหตุผลทางการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า อาจบีบให้ประธานาธิบดีสหรัฐทอต้องถอยมากกว่ารุก ในขณะที่นายพลในเพนตากอนอาจจะกำลังกางแผนที่เตรียมการรบ แต่ในทำเนียบขาว ประธานาธิบดีสหรัฐครับกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่ากลัวกว่าขีปนาวุธของอิหร่านหลายเท่า นั่นคือตัวเลขหนี้สาธารณะและคะแนนนิยม ครับคุณรู้ไหมครับว่า ปัจจุบันสหรัฐครับมีหนี้สาธารณะพุ่งทะลุ สามสิบสี่ ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว การเปิดฉากสงครามเต็มรูปแบบกับอิหร่าน ซึ่งนักวิเคราะห์ประเมินว่าอาจต้องใช้เงินมหาศาลยิ่งกว่าสงครามในอิรัก และอัฟกานิสถานรวมกัน จะเป็นการซ้ำเติมวิกฤตเศรษฐกิจภายในสหรัฐ จนอาจถึงขั้นล้มละลาย นอกจากเรื่องเงินแล้ว ยังมีเรื่องของความเหนื่อยล้าจากสงครามของคนอเมริกันครับ บทเรียนจากความสูญเสียในตะวันออกกลางตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาทำให้คนรุ่นใหม่ และผู้มีสิทธิเลือกตั้งในสหรัฐส่วนใหญ่ไม่ต้องการเห็นถุงห่อศพ ทหารอเมริกันกลับบ้านอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปีแห่งการเลือกตั้ง ไม่มีประธานาธิบดีคนไหนอยากให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น หรือเกิดความวุ่นวายระดับโลกก่อนวันลงคะแนนเสียง เพราะนั่นหมายถึงการฆ่าตัวตายทางการเมืองอย่างชัดเจน อิหร่านรู้จุดอ่อนนี้ดีครับ พวกเขาจึงมักจะใช้วิธีการยั่วยุในระดับที่เกือบจะเกิดสงคราม แต่ไม่ถึงขั้นระเบิดสงครามจริง เพื่อบีบให้สหรัฐเนี่ยต้องยอมถอยหรือยอมเจรจาภายใต้เงื่อนไขที่เตหะรานได้เปรียบ แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปครับ เพราะในโลกยุคใหม่ สงครามไม่ได้สู้กันแค่ด้วยระเบิดหรือการเมืองเท่านั้น แต่ในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้ มีการสู้รบอีกสมรภูมิหนึ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และมันกำลังเกิดขึ้นในอวกาศและโลกไซเบอร์ คุณเชื่อไหมครับว่า ระบบอินเทอร์เน็ตดาวเทียมที่ทันสมัยที่สุด อย่าง Starlink ของอีลอน มัสก์เคยถูกอิหร่านสกัดกั้นมาแล้ว และอิหร่านทำได้อย่างไร โดยไม่ต้องใช้ขีปนาวุธแม้แต่ลูกเดียว สมรภูมิไซเบอร์ของอิหร่าน แข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด และมันอาจเป็นอาวุธที่ใช้ปิดระบบไฟฟ้าของเมืองทั้งเมืองได้ในคลิกเดียว ในอดีตสงครามตัดสินกันที่ว่าใครมีรถถังมากกว่ากัน แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ชัยชนะอาจตัดสินกันที่บรรทัดของโค้ดและคลื่นสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้า ครับ คุณจำเหตุการณ์ความวุ่นวายในอิหร่านได้ไหม เมื่ออีลอน มัสก์พยายามส่งเทคโนโลยี Starlink เข้าไปเพื่อช่วยให้ผู้ประท้วงเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ โดยไม่ผ่านการเซ็นเซอร์ของรัฐบาล โลกตะวันตกต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาทำให้ซิลิคอนวัลเลย์ต้องอ้าปากค้าง อิหร่านไม่ได้ใช้วิธีไล่เก็บจานดาวเทียมทีละจานครับ แต่พวกเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า Electronic Warfare หรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง หน่วยรบไซเบอร์ของอิหร่านสามารถสร้างสัญญาณรบกวน และการปลอมแปลงพิกัด จี พี เอส spoofing จนทำให้ระบบดาวเทียมที่ว่ากันว่าล้ำสมัยที่สุดในโลก ต้องหยุดทำงานในพื้นที่เฉพาะจุดได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่นั่นเป็นเพียงยอดเขาน้ำแข็งครับ ความน่ากลัวที่แท้จริงคือความสามารถในการเจาะระบบ กองทัพอิหร่านถูกจัดให้อยู่ในอันดับต้นๆของโลก ด้านการจารกรรมทางไซเบอร์ พวกเขาสามารถเจาะเข้าไปในระบบโครงสร้างพื้นฐานของคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นระบบจ่ายไฟฟ้า ระบบประปา หรือแม้แต่ระบบควบคุมการจราจรทางอากาศ ลองจินตนาการดูนะครับ หากอเมริกาตัดสินใจกดยัน สั่งยิงขีปนาวุธ แต่จู่ๆระบบควบคุมกลับถูกล็อกด้วยมัลแวร์ปริศนา หรือพิกัดเป้าหมายถูกเบี่ยงเบนไปลงกลางทะเลแทน นี่คือเหตุผลที่หน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐ เอ็น เอส เอ ต้องออกมาเตือนอยู่บ่อยครั้งว่า ภัยคุกคามไซเบอร์จากเตหะราน คือสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลย อย่างไรก็ตาม แม้แต่แฮกเกอร์ที่เก่งที่สุด ก็ไม่สามารถหยุดยั้งสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นบนพื้นดินได้ เพราะอิหร่านไม่ได้สู้ด้วยเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขามีกองทัพผีที่กระจายตัวอยู่ทั่วตะวันออกกลาง กองทัพที่ไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มทหารอิหร่าน แต่พร้อมจะพลีชีพเพื่อเตหะรานได้ทุกเมื่อ คุณอยากรู้ไหมครับว่าหมากตัวแทนของอิหร่านในเยเมนอย่างกลุ่มฮูตี สามารถเขย่าขวัญกองเรือสหรัฐในทะเลแดง จนต้องถอยร่นได้อย่างไร และทำไมอเมริกาถึงแตะต้องพวกเขาไม่ได้เลย หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้สหรัฐต้องเกาหัว ทุกครั้งเมื่อคิดจะใช้ความรุนแรงกับอิหร่าน คือยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าการป้องกันล่วงหน้า ผ่านกองกำลังตัวแทนครับ อิหร่านไม่ได้มองว่าพรมแดนของตัวเองสิ้นสุดแค่ที่ขอบประเทศ แต่พรมแดนของพวกเขาขยายไปไกลถึงริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และทะเลแดง อเมริกาไม่ได้กำลังสู้กับแค่ประเทศเดียว แต่กำลังสู้กับเครือข่ายที่พันกันนัวเนียจนแกะไม่ออก กลุ่มฮูตีเฮาทิสในเยเมน นี่คือบทเรียนราคาแพงที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐทีในรอบหลายทศวรรษครับ กลุ่มฮูตีใช้โดรนและขีปนาวุธราคาถูกที่ส่งตรงจากอิหร่าน ปิดล้อมทะเลแดงและโจมตีเรือสินค้า จนการค้าโลกปั่นป่วน อเมริกาพยายามส่งกองเรือไปคุ้มกัน แต่กลับพบว่าการยิงสกัดโดรนหลักหมื่นด้วยขีปนาวุธหลักล้าน คือหนทางสู่ความหายนะทางการเงิน เฮซบอลเลาะห์เฮซบอลลาในเลบานอน นี่ไม่ใช่แค่กลุ่มติดอาวุธธรรมดา แต่นักวิเคราะห์มองว่าเป็นกองทัพนอกรัฐที่ทรงพลังที่สุดในโลก พวกเขามีระเบียบวินัย มีประสบการณ์รบ และมีขีปนาวุธนับแสนลูกเล็งไปที่หัวใจของอิสราเอล นี่คือหมากรุกที่อิหร่านวางไว้ครับ ถ้าสหรัฐโจมตีอิหร่าน อิหร่านไม่จำเป็นต้องกดยันยิงขีปนาวุธจากเตหะรานด้วยซ้ำ แต่พวกเขาจะสั่งให้ตัวแทนเหล่านี้ เปิดนรกในทุกพื้นที่พร้อมกัน ฐานทัพสหรัฐในอิรักและซีเรียจะถูกถล่ม เรือรบในทะเลแดงจะถูกรุมกินโต๊ะ และอิสราเอลจะเผชิญกับฝนขีปนาวุธจากทุกทิศทาง สหรัฐถ้าตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า checkmate ทางยุทธศาสตร์ครับ จะถอยก็เสียหน้า จะสู้ก็เหมือนการชกกับเงาที่ไม่มีวันชนะ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ท่ามกลางวงล้อม และการคว่ำบาตรที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ทำไมเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของอิหร่านถึงยังไม่ล่มสลาย แถมยังดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นในบางมิติเสียด้วยซ้ำ ความลับนี้ซ่อนอยู่ในเศรษฐกิจใต้ดิน และการปรับตัวที่โลกตะวันตก คาดไม่ถึง ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา อเมริกาเชื่อมาตลอดว่า การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ คืออาวุธที่ร้ายแรงพอๆกับระเบิดปรมาณู พวกเขาพยายามตัดขาดอิหร่านออกจากระบบการเงินโลก ห้ามขายน้ำมัน และแบนการนำเข้าสินค้าเทคโนโลยี แต่คำถามที่น่าตื่นเต้นคือ ทำไมปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นี้ อิหร่านถึงยังส่งออกน้ำมันได้ในระดับสถิติสูงสุดอย่างที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน คำตอบคือสิ่งที่เรียกว่า กองเรือเงา หรือกองทัพเรือปีศาจนับร้อยร้อยลำครับ สายลับและดาวเทียมตรวจพบว่า อิหร่านใช้เครือข่ายเรือบรรทุกน้ำมันเก่าๆ กว่า สามร้อยยี่สิบ ลำที่ลบชื่อเรือ ปิดสัญญาณระบุตัวตน เอ ไอ เอส และทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันกลางทะเล บริเวณน่านน้ำมาเลเซียและสิงคโปร์เพื่อตบตาหน่วยงานตรวจสอบ น้ำมันเหล่านี้จะถูกติดป้ายใหม่ว่าเป็นน้ำมันจากประเทศอื่น ก่อนจะส่งตรงไปยังโรงกลั่นในจีน โดยแลกเปลี่ยนเป็นเงิน หยวน หรือเป็นระบบบาร์เตอร์ barter แลกกับสินค้าและเทคโนโลยี แทนที่จะใช้เงินดอลลาร์ แต่หัวใจสำคัญที่ทำให้พวกเขาอยู่รอดได้จริง คือยุทธศาสตร์ เศรษฐกิจต้านทานของผู้นำสูงสุดคาเมเนอีครับ อิหร่านไม่ได้แค่นั่งรอให้คนมาช่วย แต่พวกเขาหันมาสร้างฐานการผลิตภายในประเทศอย่างบ้าคลั่ง ตั้งแต่การกลั่นน้ำมันใช้เองไปจนถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมยา และเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ความกดดันจากอเมริกาไม่ได้ทำให้อิหร่านล่มสลาย แต่มันกลับทำให้อิหร่านมีภูมิคุ้มกัน ครับ พวกเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกมืดที่ไร้อิทธิพลของอเมริกา และนั่นคือความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนโยบาย Maximum Pressure และตอนนี้ เรามาถึงบทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วครับ สงครามระหว่างสหรัฐนะ และอิหร่านจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงละครโรงใหญ่ที่ต่างฝ่ายต่างรู้ผลลัพธ์กันดีอยู่แล้ว ในส่วนสุดท้ายเราจะมาฟันธง ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้มากที่สุด และสิ่งที่คนไทยอย่างเราต้องเตรียมรับมือ เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ ยุคที่อเมริกาไม่ใช่ผู้กำหนดกติกาเพียงผู้เดียวอีกต่อไป มาถึงบรรทัดสุดท้าย หลังจากที่เราได้เจาะลึกผ่าน สิบสอง ปัจจัยที่ซับซ้อน คำถามสำคัญที่โลกยังคงเฝ้ารอคำตอบคือ สุดท้ายแล้ว สหรัฐจะกล้าเปิดฉากสงครามกับอิหร่านจริงหรือ คำตอบที่ดูสมเหตุสมผลที่สุดในตอนนี้คือ อเมริกาอาจจะกล้ารบ แต่ไม่กล้าบุกครับ ความแตกต่างคืออะไร สหรัฐอาจใช้การโจมตีทางอากาศในวงจำกัด หรือการทำสงครามไซเบอร์ เพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานของอิหร่าน แต่การส่งกองทัพบกเข้าไปยึดครองเตหะราน เหมือนที่เคยทำในกรุงแบกแดดนั้น แทบจะเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ ในสถานการณ์ปัจจุบันทำไมถึงเป็นแบบนั้น สรุปสั้นๆ ให้เห็นภาพครับ ราคาที่ต้องจ่ายสูงเกินไปไม่ใช่แค่เงิน แต่คือชีวิตทหารและความล่มสลายของระบบดอลลาร์ ภูมิศาสตร์ที่เป็นป้อมปราการ อิหร่านคือกองทัพที่ซ่อนอยู่ในภูเขา และอุโมงค์ลึก พันธมิตรที่พร้อมบวก รัสเซียและจีนจะไม่ยอมปล่อยให้อิหร่านล่มสลาย เพราะอิหร่านคือกันชนสำคัญต่อต้านอิทธิพลตะวันตก นิวเคลียร์ และเกาหลีเหนือ ปัจจัยลับที่ทำให้อเมริกาต้องเดินหมากอย่างระมัดระวังที่สุด โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคหลายขั้วอำนาจ ที่อเมริกาไม่ใช่ตำรวจโลกเพียงคนเดียว อีกต่อไป การเผชิญหน้าระหว่างวอชิงตันและเตหะราน จะเป็นสงครามในเงาที่ยืดเยื้อต่อไปอีกนาน และจะเป็นสมรภูมิที่วัดความอดทนของมหาอำนาจทั้งสองฝ่าย แล้วคุณล่ะครับ หลังจากฟังข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว คุณคิดว่าสหรัฐจะยอมเสี่ยงดวงครั้งใหญ่ หรือจะเลือกประนีประนอมเพื่อรักษาเสถียรภาพของโลกเอาไว้ ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ ผมรออ่านมุมมองของทุกคนอยู่ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ ได้ดูด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องของเรา เพื่อที่คุณจะไม่พลาดบทวิเคราะห์ที่เข้มข้นในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ